ธรรมกายะแปลว่ากายแห่งธรรมพรหมกายะแปลว่ากายแห่งพรหม หรือว่ามีธรรมกายหรือมีพรหมกาย ผู้มีพรหมกายนั่นคือตถาคตผู้มีธรรมกายนั่นคือตถาคต ธรรมกายจะพูดง่ายๆภาษาธรรมดาก็ว่าเป็นตัวธรรม แต่คำว่ากายะในที่นี้แปลว่าหมู่ ช่วยรู้กันด้วยว่าคำว่ากายกายะนี่แปลว่าหมู่ แม้ร่างกายนี้ที่เรียกว่ากายนี่ก็เพราะมันมีหลายอย่างรวมกันเป็นกาย จึงเรียกว่าหมู่ คำว่ากายแปลอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากจะแปลว่าหมู่ พหลพลกายทหารยกทหารเป็นหมู่เป็นกองก็เรียกว่าพลกาย กายคือหมู่พลกายคือหมู่แห่งพล นี่เป็นภาษาที่ใช้กันอยู่ทั่วไป ธรรมกายก็แปลว่าหมู่แห่งธรรมคือธรรมทั้งหมด ถ้าพรหมกายก็คือหมู่แห่งพรหม และพรหมทั้งหมด ก็จะธรรมพูดหรือธรรมภูโตก็คือเป็นธรรม แล้วพรหมภูโตก็แปลว่าเป็นพรหม แล้ว คำว่าพรหมในที่นี้หมายถึงสิ่งสูงสุด สิ่งประเสริฐที่สุด ไม่ได้หมายเฉพาะแต่พระพรหมหรือพวกพรหม ในลัทธิอื่นในลัทธิพราหมณ์หรือในลัทธิอะไรก็ตาม ที่ถือว่าสัตว์จำพวกหนึ่งเรียกว่าพรหมนี่ก็หาไม่ได้ คำว่าพรหมนี่ก็หมายถึง ประเสริฐที่สุดเรียกว่าพรหม หรือจะให้เลยไปถึงว่า เหนือสิ่งทั้งปวง เป็นที่ออกมาแห่งสิ่งทั้งปวง หรือว่ามีอยู่ในที่ทั้งปวงอย่างนี้ก็ได้ เราเอาแต่เพียงว่าพรหมคือประเสริฐที่สุดไม่มีอะไรเหนือไปกว่านั้น ธรรมกายหมู่แห่งธรรมพรหมกายหมู่แห่งพรหม ก็หมายความว่าธรรมะกับพรหมนั้น มีความหมายที่เนื่องกันสัมพันธ์กัน ธรรมะนั่นแหละเป็นพรหม เมื่อเป็นพรหมก็คือธรรมะ หมายความว่าธรรมะนั้นประเสริฐที่สุด ธรรมกายเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าพรหมกายเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า ธรรมพูดเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าพรหมพูดเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า นี่ใจความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าธรรม นี่คำว่าเป็นแล้วเนี่ยคืออยู่เป็นอยู่เป็นอยู่แล้วไม่ได้หมายถึงความตาย ถ้าตายก็ไม่ใช่ภูตะ ต้องไม่ตายจึงจะเป็นภูตะหรือว่าเป็นแล้วเป็นอยู่แล้ว ธรรมะ ก็ไม่ตายพรหมะก็ไม่ตาย ถือเอาคำนี้เป็นหลักแล้วก็จะเห็นได้ว่าไม่ตาย คำว่าพรหมกายหรือธรรมกายเป็นไวยพจน์ คือเป็นคำแทนชื่อ ของพระพุทธเจ้า เราจะเรียกว่าพระพุทธเจ้าก็ได้จะเรียกว่า องค์ธรรมกายก็ได้จะเรียกว่าองค์พรหมกายก็ได้ เป็นคำแทนชื่อใช้แทนกันได้ นี่ก็ขอให้เอามารวมเข้าด้วยกันก็จะได้ความว่า พระธรรม ที่ไม่รู้จักตาย ใครเห็นแล้วชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้า ถ้าใครเห็นพระพุทธเจ้าโดยถูกต้องแท้จริงคนนั้นก็จะต้องเห็นธรรม หรือธรรมะที่ไม่รู้จักตาย นี่คือข้อที่ มีเหตุผลอันจะพึงถือว่าพระพุทธเจ้านั้นตายไม่ได้ ปรินิพพานไม่ได้ไอ้ที่มันปรินิพพานนั้น ใช้กันผิดมันเป็นคำใช้ผิดคือเย็นที่สุด ถ้าว่า จะหมายถึงความดับหรือความตายก็ต้องเป็นคำว่านิโรธ กิเลสต่างหากดับไม่เหลือ แล้วก็เกิดผลคือความเย็นขึ้นมา ธาตุแห่งความเย็นเป็นนิพพานธาตุ ถ้าเย็นถึงที่สุดไม่ได้ขยักอะไรไว้ก็เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ถ้ามันยังเหลือร้อนอยู่บ้างเพราะมันไม่ถึงที่สุดก็เรียกว่าสอุปาทิเสสปรินิพพานธาตุ พระพุทธเจ้าไม่ได้เข้าไปสู่ สิ่งนั้นเหมือนกับว่าของหรือบุคคลเข้าไปในที่ไรๆแต่ว่าจิตของผู้ที่สมมติว่าเป็นพระพุทธเจ้านั้นได้สัมผัสกับความเย็นอันนี้ ถ้าจะเรียกก็เรียกว่าบรรลุ พระนิพพาน หรือจะบรรลุอนุปาทิเสสนิพพาน นั้นก็ได้ แต่ต้องเข้าใจว่าไอ้ความเย็นอันนี้มีแล้วตั้งแต่เมื่อตรัสรู้สิ้นกิเลส กิเลสดับไม่มีส่วนเหลือความเย็นก็เย็นถึงที่สุดไม่มีส่วนเหลือ พระพุทธเจ้าได้เข้าถึงความเย็นอันนี้แล้วตั้งแต่ ขณะแห่งการตรัสรู้เสร็จสิ้นลง นี่เกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเพราะการตรัสรู้ ซึ่งทำลายกิเลสกิเลสดับเป็นนิโรธ ลงไปหมดแล้ว ปรินิพพานคือความเย็น ก็ปรากฏแก่จิต ของพระองค์คือบุคคลซึ่งเราเรียกกันโดยสมมติว่าพระพุทธเจ้า นี่ขอใช้คำกล่าวชนิดที่ไม่ต้องเป็นบุคคล คือคำกล่าวที่ว่า ตรัสรู้ คือรู้แจ้งเห็นแจ้งโดยประจักษ์และเกิดบุคคล ที่เห็นแจ้งโดยประจักษ์บุคคลในที่นี้เป็นชื่อ แทนจิตคือจิตของ ผู้ที่เราเล็งถึงว่าใคร แล้วก็จิตนั้นก็เข้าถึงความเย็น ก็แปลว่ามีการเกิดขึ้น ของการรู้ การดับลงแห่งกิเลส แล้วก็การเข้าถึงความเย็น ในเวลาที่เราเรียกกันว่าตรัสรู้ที่ต้นโพนั่นเอง นี่ท่านก็พอจะมองเห็นได้แล้วว่าการประสูติคือเกิดของพระพุทธเจ้าการตรัสรู้คือการเป็นพระพุทธเจ้า การ ลุ พระนิพพาน บรรลุ อนุปาทิเสสนิพพานนั้นได้มีแล้วในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกัน แยกขณะออกเป็นสามขณะหรือสามลักษณะหรือสามอาการก็แล้วแต่จะเรียก ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเห็นได้ชัดว่าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน สามอย่างนี้ มีในวันเดียวกัน หรือจะต้องพูดยิ่งกว่านั้นอีกว่าไม่ใช่ในวันเดียวกันในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกัน มีทั้งสามอาการ จะเห็นอย่างนี้หรือพูดอย่างนี้ได้ ก็แต่โดยภาษาธรรม ถ้าพูดโดยภาษาคนมันก็ต้องเป็นอย่างที่ว่า ประสูตินั่นมีในตอนเที่ยงวัน ตรัสรู้มีในตอนรุ่งอรุณ ปรินิพพานมีในเวลาพลบค่ำในวันที่ตรงมีชื่อตรงกันแต่ไม่ใช่วันเดียวกันได้ เพราะว่ามันก็มีวันประสูติวันหนึ่งวันตรัสรู้วันหนึ่งในปรินิพพาน วันปรินิพพานวันหนึ่ง หากแต่ว่ามันเป็นวันที่มีชื่อตรงเป็นอย่างเดียวกันคือวันเพ็ญวิสาขะ วันเพ็ญวิสาขะวันหนึ่งเป็นวันที่ประสูติวันเพ็ญวิสาขะอีกหลายปี จึงจะเป็นวันตรัสรู้แล้ววันเพ็ญ วิสาขะต่อมาอีกตั้ง45ปีจึงจะเป็นวันเพ็ญปรินิพพาน วันชื่อเดียวกันแต่ไกลกันเป็นสิบสิบปีอย่างนี้ นี่ไม่อาจจะว่าเป็นวันเดียวกัน และไม่อาจจะเป็นขณะเดียวกัน ขอให้เห็นความแตกต่างระหว่างคำพูดว่าพูดโดยภาษาคนนั้นเป็นอย่างไร พูดโดยภาษาธรรมนั่นเป็นอย่างไร อันไหนมีทางที่จะเป็นไปได้ และอันไหนเป็นสันทิฏฐิโก คือจะต้องเห็นได้และลึกได้ด้วยปัญญาอันลึกซึ้งของตนเอง เอาละเป็นอันว่าเมื่อท่านทั้งหลายพอใจที่จะถือว่า ประสูติตรัสรู้ ปรินิพพานในวันเดียวกัน ก็ให้รู้เถอะว่าถ้ากล่าวโดยภาษาคนแล้ว มันเป็นเพียงชื่อวันที่เหมือนกัน คือวันเพ็ญ วิสาขปุณณมีด้วยกันทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ในวันเดียวกัน มันห่างกันเป็นสิบสิบปี เพียงว่าวันชื่อเดียวกัน แต่แม้อย่างนี้ก็นับว่าเป็นน่าอัศจรรย์บังเอิญหรือปาฏิหาริย์อยู่มาก ที่ว่าวันประสูติหรือวันตรัสรู้หรือวันปรินิพพานนั้น บังเอิญจำเพาะจะต้องมามีในวันเพ็ญวิสาขปุณณมีด้วยกัน เมื่อมีความเชื่ออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันไม่เสียหายอะไรก็เรียกว่าเชื่ออย่างนี้กล่าวอย่างนี้เป็นลักษณะของภาษาคน